เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์มีรายได้เข้ามาไม่ตกเลยทีเดียว มีเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายออกไปเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานจะมีบททดสอบบางอย่างเข้ามาท้าทายความสามารถให้คุณได้งัดมาเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดมีแนวโน้มว่าจะได้พูดคุยกับใครสักคนและทำความรู้จัก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์จังหวะดี ตอนนี้จะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เรื่องของการงานช่วงนี้งานของคุณดำเนินไปได้เรื่อยๆปกติ อยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เหมือนเดิมทุกวัน เพียงแค่มีอารมณ์พ่อแง่แม่งอนก็เท่านั้น ส่วนคนโสดตอนนี้ทำมาหากินเลี้ยงตัวไปก่อน แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ตอนนี้เงินทองเข้ามาแบบปังๆ เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะหงุดหงิดกับงานสักเล็กน้อย มีบางอย่างยังไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี สุขกายสบายใจทุกอย่างไม่มีเรื่องที่ต้องปวดหัว ส่วนคนโสดถึงเวลาแล้วรอคอยมานานจะสมหวังสักที สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคุณยังสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำฐานะการเงินของคุณดีตามลำดับ เรื่องของการงานคุณจะดำเนินการไปทุกอย่าง คุณมาถูกทางแล้วงานต่างๆที่คุณรับผิดชอบอยู่ไปได้สวยผลงานออกมาดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่และคนรักตอนนี้มีความแตกต่างกัน แต่ทุกอย่างก็ลงตัวคุยกันได้หมด ส่วนคนโสดไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยตอนนี้ทำงานหาเงินไปก่อน สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินเป็นจังหวะที่คุณจะขยันมาก จะได้เงินมากในตอนนี้แหละ เรื่องของการงานดวงการงานของคุณต้องสู้ต้องเหนื่อย ถึงจะได้พบกับความสำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เข้าใจอยู่ดี พูดคุยกันทั้งวัน ช่วงเวลาที่สดชื่นแจ่มใส ส่วนคนโสดมีคนเข้ามาทำความรู้จัก เป็นคนรู้ใจในที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์มีรายรับเข้ามาไม่มีปัญหาเพียงแค่คุณต้องทุ่มเทกายแรงใจก็เท่านั้น การงานยืนด้วยลำแข้งลำขาของตัวเอง เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ต้องทน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีเหนียวแน่นแถมยังสร้างฐานะไปด้วยกันอีกด้วย ส่วนคนโสดผ่านไปผ่านมาช่วงนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตลองเปิดใจดูไม่เสียหายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินตอนนี้ควรเน้นเรื่องการออมเป็นหลักอีกไม่นานความจำเป็นของคุณก็จะใช้เงินเยอะ เรื่องของการงานสบายใจได้เลย เพราะระยะนี้งานของคุณเป็นไปตามที่คุณวางแผนเอาไว้ทุกอย่างไม่ติดขัด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีความสุขอิ่มเอมใจ ส่วนคนโสดตอนนี้ยังมองโลกในแง่ร้ายเพราะไม่มีใครเข้ามาเลย ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ